ในการตั้งค่าการคัดลอกหมายเหตุนะครับ User สามารถมาที่ Setting ตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะตั้งค่าที่เอกสารอะไรมาที่การแปลงเอกสารนะครับ สมมุติผมอยากจะตั้งว่า Sale Order ไป บี แอล เนี่ย อยากให้คัดลอกหมายเหตุก็ให้เลือกเป็น yes นะครับ ทีนี้ผมกดใน Sale Order ดู ตอนนี้ Sale Order ผมขึ้นว่า S O to B L นะ เวลาผมคัดลอกไปที่ตัว B L นะครับ ระบบมันก็จะคัดลอก S O to B L ไปด้วยนะฮะ ทีนี้สมมุติถ้าผมเปลี่ยนเป็น no นะ ก็คือไม่คัดลอกนะครับ ไม่คัดลอกแล้ว ผมก็กดเหมือนเดิมนะครับ มาที่ Sale Order แล้วก็กดแปลงเป็น B L ระบบมันจะไม่ขึ้น S O to B L ละ มันจะเอาตัว default setting ของตัวใบแจ้งหนี้ พอดีผมใบแจ้งหนี้ default setting ผมเซตว่า bill นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ตรรกะนี้จะไม่ apply เฉพาะ S O to B L อย่างเดียว แต่ว่ามัน apply กับทุก setting เลย ถ้า S O to I V ก็มาเซตที่ตรงนี้นะครับ B L to I V ก็สามารถมาเซตได้ที่ตรงนี้เหมือนกัน